สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราจะมาเอ่อเรียนวาดกระบี่กระบองให้ดู นี่ก็คือ ท่าที่เจ็ดท่ายักษ์ ที่ผมจำได้นะ โอเค มาเริ่มกัน อย่างแรกเราเริ่มจากนี่ อย่างนี้ เก้าหนึ่งเก้า ยก ย่อ หันขวา หันซ้าย ฟันซ้าย ฟันขวา จับมากระทืบเท้าขวา ย่อ หันขวา หันซ้าย ย่อย่อกระทืบเท้าซ้าย หันขวา หันซ้าย ฟันซ้าย ฟันขวา เราขอขยับระเบิดเอง ทืบเท้าขวา หมุน บีบ ย่อยกอ่ะเสร็จแล้ว มันเยอะกว่านี้มันมีสิบสองไม้ลำ